มันไม่
จังว่า <laughs> หมอลำจักโมงครับ
สวัสดีค่ะ พ้อกับ Khru Ni พากินพาเลาะทางช่อง Khru Ni ค่ะ ในคลิปนี้ก็คือเก่าล่ะค่ะ บายศรีสู่ขวัญ 3 ชั้นค่ะ โดยช่างหนุ่มและก็ช่างเจค่ะ คลิปนี้ก็จะแตกต่างไปจากคลิปก่อนๆ ก็คือสิให้ท่านผู้ชมได้ชมการประกอบบายศรีก่อนเนาะค่ะ แล้วตอนท้ายๆ คลิปเราจั่งค่อยไปเบิ่งกันว่าการเข้านิ้ว การหันนิ้ว การพันริบบิ้น การเปียยอดเป็นจั่งใด ก็ตอนนี้ช่วงงานพวกนั้นก็จะอยู่หลังๆ ค่ะ เชิญติดตามรับชมเลยค่ะ เสร็จไปแล้วชั้นบนเนาะค่ะ สำหรับชั้นถัดลงมาเนาะค่ะ การวางตัวบายศรีนี่ก็จะวางสับวางจากชั้นข้างบนที่เฮ็ดไว้แล้วเนาะค่ะ
เอาอยู่ครับ
แล้วเจโทรศัพท์ฉัน
แม่นเสียงของเพิ่นโทร
ก็คือกันกับชั้นกลางเนาะค่ะ ช่างก็จะวางตัวบายศรีน่ะเป็นสับวาง Khru Ni ก็จะเฮ็ด fast forward ให้มันไปเร็วๆเนาะค่ะ เพราะว่าวิธีการก็คือเก่าเนาะค่ะ กับชั้นกลางค่ะ ก็เบิ่งพอเป็นแนวทางเนาะค่ะ ค่ะ ตัวบายศรีตัวสุดท้ายนะคะ ใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็จะเป็นการ ประดับด้วยตัวแมงดาค่ะ สำหรับแมงดาของเพิ่นนี่ก็จะเป็นแมงดาประยุกต์เนาะค่ะ แมงดาประยุกต์กลีบบัวนะคะ แต่งลงในด้วยริบบิ้นสีส้มรับกับ ตัวรูป นิ้วมือนางของแม่บายศรีค่ะ สวยงามค่ะ รู้สึกว่าการวางตัวบายศรีจะบ่ค่อยสมดุลปานใด ช่างก็ ต้องมา เลาะออกมาเฮ็ดใหม่เนาะค่ะ ขนาดเพิ่นเป็นมืออาชีพเด้อค่ะนี่ เพิ่นเป็นมืออาชีพเพิ่นก็ยังต้อง เฮ็ดไปนำกะไปนำเบิ่งไปนำเนาะค่ะว่าเฮ็ดจั่งใด ช่องไฟมันจั่งสิสวยงามเนาะค่ะก็เป็นเรื่องธรรมดาค่ะ
เราได้ไปเปิดตู้เซฟเอาแก้วขอนองง่ายอยู่ นั่นสิหลุด ลวดหลุดแล้ว
สำหรับแมงดาหรือตัวแซมของชั้นที่สองนะคะ จากข้างบนหรือจากข้างล่าง ก็คือชั้นกลางนี่แหละ ช่างก็ประยุกต์โดยการใช้ตัวเปียยอดเนาะค่ะ มาแซมให้มันดูเต็ม ให้มันดูสวยงามค่ะ
อิหยัง ฮะ
อันนี้คืองานชิ้นที่สำเร็จแล้วเนาะค่ะ เห็นมาลัยรัดข้อ มาลัยซีกรัดข้อตรงด้านบนของกรวย แล้วก็ตรงฐานเนาะค่ะ ก็มีอุบะตุงติ่งกันค่ะ ก็สวยงามค่ะ สวยงาม ชมต้นบายศรีสวยๆ ไปแล้วเนาะค่ะ ทีนี้เราก็จะมาชมการเริ่มต้นเนาะค่ะ โดยการเฮ็ดบายศรีนะว่าเพิ่นมีหยังแหน่เนาะค่ะ ตอนนี้ก็สิมาชมกันว่าวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ที่ทางช่างเพิ่นใช้มีหยังแหน่นะคะ นี่ล่ะค่ะ แม็ก สเตปเปิลเนาะค่ะ ริบบิ้นนะคะ ริบบิ้นเบอร์ 9 ค่ะ สีส้มสีขาว ที่สิเอามาแต่งนิ้วมือนางเนาะค่ะ ตอนนี้ช่างเจก็กำลังตัดริบบิ้นให้เบิ่งกันอยู่ค่ะ
เอาเดียวก่อน เบอร์ 9ตัดความยาวประมาณ 4 นิ้ว เข้ามาใกล้ๆ
อันนี้ก็เป็นขั้นตอนการ พันนิ้วเนาะค่ะ ก็ริบบิ้นพับพันจากริมด้านขวามือเข้ามา แล้วก็ ใส่ดอกตูมเนาะค่ะ พุดตูมแต่ว่าเป็นตูมพลาสติกเนาะค่ะ
ใส่เม็ดพุดเข้าไป
ใส่ลงไปแล้วก็พันเข้ามา เสร็จแล้วก็สเตปเปิลเย็บแล้วก็พักไว้เนาะค่ะ
หมุนนิ้ว ตามปกติ แล้วก็ห่มด้วยสีขาว
ห่มแบบยกนม
ยกนม เราจะแม็กไว้ก่อนก็ได้ชั้นแรก แล้วก็ กะ ประมาณนี้ ถ้านุ่งเอาสีเขาจะนุ่งเอาลงต่ำกว่านี้ เนี่ยถ้านุ่งเอาสี เราดูตรงที่มันช่วงที่มันหัก แล้วก็ยก ประมาณนี้
ต่อไปค่ะ ช่างเจก็ จะ สาธิตการเปียยอดให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้เบิ่งเนาะค่ะ
ริบบิ้นมันงอ
เดี๋ยวมาเบิ่งนำกัน ริบบิ้นของเพิ่นก็ งอเนาะค่ะ เพิ่นก็เลยต้องใช้
ถ้าเปยอดจะตัดยาว
กรรไกรเนาะค่ะ รีดให้มันตรงจักหน่อยแล้วก็ตัด
ประมาณ5 นิ้วไหม
เพิ่นกะเอาเดะค่ะ เพิ่นบ่ได้วัด ก็สิประมาณ5นิ้วล่ะค่ะ ริบบิ้นเบอร์9เนาะค่ะ ตัดชึบๆเลยค่ะ ทีนี้มาเบิ่งการพัน ตัวยอดของมันเนาะค่ะ ก็เหมือนเดิมค่ะ พันมาจากด้านทางขวามือเนาะค่ะ เข้า มาตรงกลางแล้วก็ หมุนลงไปด้านล่างค่ะ เสร็จแล้วก็ เอาลวดมาเสียบค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็เอาลวดมางอเนาะค่ะ หักครึ่งเนาะค่ะ ให้เป็นโค้งๆแล้วก็ สอดเข้าไปด้านในค่ะ เพื่อที่จะให้มันแข็งแรงดัดงอได้เนาะค่ะ สวยงามแล้วก็สเตปเปิลแม็กเลยค่ะ ทีนี้ก็ชั้นที่1เนาะค่ะ มาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดชั้นที่1วางตัวนิ้วยอดเนี่ยไว้ตรงกลาง แล้วก็ พัน พับทบเข้ามา แล้วก็ ยกเป็นกีบหน้านางเนาะค่ะ ทั้งสองข้าง สเตปเปิลแม็กไว้นะคะ แล้วก็มาอีกตัวที่สองเนาะค่ะ ตัวนี้ช่างเจบอกว่า ให้เอาไว้ท่อกันกับไอ้ตัวแรกเลยค่ะ แล้วช่องไฟมันสิออกมาสวยว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะค่ะ อันนั้นก็เป็นเทคนิคของเพิ่นค่ะ เสร็จแล้วเนาะค่ะ เสร็จแล้วก็เปียต่อไปค่ะ ตัวเปียยอดนี้เพิ่นจะเปียอยู่ 13 ชั้นเนาะค่ะ เพิ่นจะเปียลงไป 13 ชั้น แล้วเวลาเข้าตัวบายศรีเนี่ยก็จะเปียตองลงไปอีกสองชั้น ก็สิเป็น 15 เนาะค่ะ ถามเพิ่นว่าเป็นหยังต้องเปียตอง เพิ่นว่ามันจั่งบ่ลอกเนาะค่ะ แล้วมันก็จะออกมาสวย
ช่องไฟมันจะพอดี ถ้าเรากะเอาตรงเส้นเนี่ย พับลงมา
ทีนี้มาเบิ่งช้าๆ กันเนาะค่ะ ว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใดนะคะ ปึ๊บ ขึ้นมาเนาะค่ะ วางตรงกลาง พับด้านขวา ทบเข้ามา แล้วก็ยก ใส่หัวแม่มือเนาะค่ะ นิ้วหัวแม่มือดันไว้ แล้วก็ด้านซ้ายก็เฮ็ดคือกันค่ะ พับทบเข้ามา แล้วก็หักตรงกลางขึ้นเป็นร่องเนาะค่ะ บางเทื่อเพิ่นก็เอิ้นกีบยกนม บางเทื่อเพิ่นก็เอิ้นกีบหน้านางเนาะค่ะ
อันนี้ความยาวแล้วแต่ เราจะเอายาวเท่าไหร่
ถ้าทำบายศรีสู่ขวัญธรรมดา
เอาตาม
อย่างสู่ขวัญแต่งงาน
มันไม่ได้ไอ้นี่
สองชั้นจะ
เอาตามความเหมาะสม ความยาวของช่อ ถ้าเราทำช่อเล็ก หรือ 9 ชั้น 9 นิ้ว เราก็ไม่ต้องทำยาวมาก
ถ้าสมมติว่าทำช่อ 9 นิ้ว ควรจะทำเปียยอดกี่ชั้น
9 นิ้วก็ประมาณ 9 ชั้น
9 ชั้น
9 ชั้นแล้วก็เปีย เนี่ย อันนี้ 13 ชั้น แล้วก็ก่อนจะเข้าช่อเราต้องเปียใบตองลงมา 2 ชั้น เพื่อที่ว่าเวลาเข้านิ้วมันจะไม่โดด
ไม่หลอก
ไม่โดด ไม่โดด
ไม่โดด
ได้ใช่ตัวอย่าง เพื่อเวลาเราเข้าช่อชั้นแรกเราจะดึง ให้ผ้ามันเฉียงเฉียงเราจะไม่ทำให้มันตรง ถ้าตรงเกินไปอย่างเงี้ยมันจะได้ดันนิ้วแล้วก็ตัวนี้มันจะอ้วนเกินไปมันจะไม่สวยต้องให้มันพอดี
นี่คือเทคนิคนะคะ
ใช่ครับ
โอเค ขอบคุณค่ะช่างเจ
ชั้นที่1 2 3 4 5จะประมาณนี้2นิ้ว แล้วชั้นที่6 7 8 6 7 8ก็จะใหญ่ขึ้นมานิดนึง6 7 8 9ก็จะใหญ่ ขึ้นมาอีก9 10 11ประมาณ12 13ก็พอดีนิ้วเราเลย ไม่ต้อง
กะ
กะเอามันจะได้ชิน ถ้ามัวแต่ไปวัดเลยมันจะช้า เวลาเราทำงานเร็วๆอย่างเงี้ยเวลางานเร่ง เพื่อสองชั้น นิ้วแรกตัวชั้นที่2จะตรงกับใบตองชั้นแรก ตัวนี้ ชั้นแรกเราจะไม่ส่งนิ้วสูง อันนี้ละเอียด ตัวผ้านุ่ง จะตรงกับตัวนี้ ตัวที่2เวลาเราหักพับลงไปมันก็จะพอดีช่องไฟ ก็แม็กด้านหลัง
โอ้ยอย่าข้ามตะขาตะแคงอะไรมากมาแล้วกูขาบวมมานั่น สิเป็นทุกข์กับอีหยังกะดอกกะเดี้ยแท้ โควิดมันก็เกิดอยู่ มันทุกข์ปานใดก็เกิดคือเก่า บ่ทุกข์ก็เกิดคือเก่า อยู่แม่นสิล่ะ
ทุกข์ก็อย่าเฮ็ดตัวให้ทุกข์ตัวเนาะ
ทุกข์ก็สิเป็นบ้าตายเด้
ผู้ใหญ่บ่
โอ้ ข้อยได้ยินอันกำนันไป
เราต้องเสริมฐานไปเรื่อย
ไปตัวใหม่ติ เอาค่ะ เอาค่ะ เอา
อันนี้คืออะไร เสริมโครง
จะได้จับง่าย
เราก็ได้ฟังเทคนิคการยื่นตัวนิ้ว แล้วก็การฉีกตองเนาะค่ะ การเย็บสเตปเปิล มาร์กไว้ก่อนข้างหลังเนาะค่ะ เวลาเอาผ้านุ่งมาเพิ่นก็จะแม็กไว้ก่อนข้างหลัง แล้วค่อยพับเข้ามา แล้วก็ค่อยมายก แล้วก็เย็บเนาะค่ะ ช่างเจก็ฝีมือเข้าขั้นเลยค่ะตอนนี้ หลังจากที่ว่าปีที่แล้วเนาะค่ะ Khru Ni ไปถ่ายเพิ่น ปีนี้ก็เห็นว่าเพิ่นพัฒนาขึ้นหลาย ก็จะให้เบิ่งไปเร็วๆ เพราะว่าการเข้านิ้วก็จากนิ้วแรกถึงนิ้วที่ 15 หรือว่าสิเฮ็ด 16 17 ก็แล้วแต่เนาะค่ะ ก็จะคือๆ กัน เพียงแต่ว่าใบตองที่มาห่มเนี่ย เป็นผ้านุ่งเนี่ย ก็จะกว้างขึ้นเรื่อยๆ ก็จะให้ติดตามกันไปจนถึงตอนสุดท้ายที่เป็นการปิดงานของเพิ่นเนาะค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่ Khru Ni เบิ่งไปนำก็เห็นก็คือ เพิ่นสิเอาใบตองมาเสริมแกนเนาะค่ะ ตลอด เพื่อที่ว่าให้มันจับง่ายขึ้นเนาะค่ะ แล้วก็งานก็ออกมาดีเรียบร้อยเนาะค่ะ รู้สึกว่าใกล้จะได้ละ ตอนนี้ช่างก็กำลังนับอยู่ <laughs> เสริมแกนค่ะตอนนี้ พอมันกว้างลงไปข้างล่างเนาะค่ะ ตัวที่สิมาเสริมนี่ก็ใบตองก็จะกว้างขึ้นประมาณ 2 นิ้วครึ่งหรือ 3 นิ้วเนาะค่ะ ก็รู้สึกว่าอันนั้นครั้งที่แล้วที่เห็นเพิ่นเสริม เพิ่นจะบ่ได้เสริมเทิงหน้าเทิงหลัง เพิ่นสิเสริมตั้งแต่ด้านบนเนาะค่ะ บ่ได้เสริมด้านล่าง เสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เก็บงานเนาะค่ะ พับเรียบร้อย ตัดเล็ม ก็สเตปเปิลเย็บค่ะ เสร็จค่ะ สวยงามค่ะ บายศรีชุดนี้เนาะค่ะ จะมี 15 13 11 เนาะค่ะ เป็นสามชั้น เย็บเสร็จแล้วก็เอาไปแช่น้ำเนาะค่ะ จะให้เบิ่งอุปกรณ์เพิ่นนำค่ะ มีตะปู มีไม้ลูกชิ้น มีค้อนเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นแมงดาประยุกต์เนาะค่ะ เป็นแบบกลีบบัวเนาะค่ะ ตอนที่ Khru Ni ไปนี่เพิ่นเฮ็ดเสร็จแล้ว อันนี้ก็ลงในเรียบร้อยพร้อมที่สิใส่ค่ะ ทีนี้เราสิมาเบิ่งไอ้กรวยเนาะค่ะ การแต่งกรวยของช่างหนุ่มเนาะค่ะ เพิ่นจะเฮ็ดเป็นขันหมากเบ็งลาวค่ะ นี่ก็พับกลีบไว้เรียบร้อยเนาะค่ะ เป็นกลีบผกา กลีบผกาธรรมดา บ่แม่นกลีบผกาซ้อนเนาะค่ะ ช่างก็กำลังพับอยู่ มันก็เรียงเป็นตับเป็นตับไว้ค่ะ
กีบหมากเบ็ง
ประมาณเท่าไหร่
ความกว้าง 2 นิ้วครึ่งถึง 3 นิ้ว
2 นิ้วครึ่งถึง 3 นิ้ว ยาว
ความยาว 4 นิ้ว
ยาว 4 นิ้ว
เขาเอิ้นกีบหยังเนาะภาษาไทย <laughs> กีบผกา
อันนี้เฮาใส่จักกีบ
ตัวนี้ห้าครับ ห้ากีบ
ห้ากลีบ ห้าแถว รอบ
แปดทิศ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ปกติจะเป็นสี่ทิศ
สับวาง อ๋อ สับวาง สับวางได้เป็นแปด
ครับ
จ้ะ สำหรับขันหมากเบ็งลาวประยุกต์นี่เนาะค่ะ ช่างหนุ่มเพิ่นก็นำมาใส่เป็นกรวยยอดของบายศรีค่ะ สำหรับท่านผู้ชมที่ต้องการเบิ่งรายละเอียดในการเฮ็ดขันหมากเบ็งลาวประยุกต์เนี่ย ก็เบิ่งเพิ่มเติมได้เนาะค่ะ ในคลิปขันหมากเบ็งลาวประยุกต์สวยๆ โดยช่างหนุ่มเนาะค่ะ ในช่องของ Khru Ni นี่แหละค่ะ อันนี้ได้ใส่โคมข้างในบ่
บ่
หลังจากเย็บกีบจนครบแล้วเนาะค่ะ ก็นำมาทริม หรือว่ากรรไกรเล็มปลายตองช่วงล่างออก แล้วก็มาฉีกตอง เพื่อที่สิถักสันหลังนาคเนาะค่ะ มาเป็นฐานของกรวยหรือว่าขันหมากเบ็งลาวค่ะ อันนี้ก็ให้เบิ่งตั้งแต่ตอนเริ่มต้นเลยค่ะ ตัวฐานเนาะค่ะก็กว้างประมาณนิ้วหนึ่งค่ะ ตัว ผ้านุ่งที่เอามาเปียก็ ประมาณนิ้วหนึ่งคือกันค่ะก็ถักลงไปเรื่อยๆเนาะค่ะ แล้วก็ดูตามไปเรื่อยๆค่ะสิให้เน้นให้เบิ่งตอนที่ช่างเพิ่นจบงานแล้วเพิ่นเอาวงมาต่อกันนะคะเพิ่นเฮ็ดดีดีค่ะ หลังจากยึดขันหมากเบ็งกับฐานเข้ากันเรียบร้อยแล้วก็นำมาประกอบเป็นกรวยยอดของต้นบายศรีเลยเนาะค่ะ ส่วนการเกาโฟมตัดโฟมนั้น Khru Ni บ่ได้ถ่ายค่ะเพราะว่าเพิ่นก็เฮ็ดไว้ล่วงหน้าเนาะค่ะ ตัวนี้ก็ประกอบกรวยลงไปเลยค่ะก็ อุปกรณ์หลักก็คือไม้เสียบลูกชิ้นค่ะ <laughs> ใช้ได้ดีใช้ในงานได้ดีมากค่ะเพิ่นก็พร้อมที่จะไปส่งงานในมื้ออื่นค่ะ ก็ขอขอบคุณแฟนๆเนาะค่ะที่ติดตามชมช่อง Khru Ni แล้วก็ชมผลงานการ สร้างสรรค์ ฝีมือบายศรีสวยๆของช่างหนุ่มมาโดยตลอดค่ะ ขอบคุณช่างหนุ่มแล้วก็ช่างเจที่แบ่งปันความรู้เรื่องบายศรีให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้เห็นได้รู้นำเนาะค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะสวัสดีค่ะ